คุณยายทัยทำอะไร
ดักปลาซิว ทำผิดสูตร นี่
อุปกรณ์อะไรน่ะ
อุปกรณ์ดักปลาซิวอ้าว
ปลาซิวอ้าวเหรอ
ปลาซิวอ้าว นี่
นี่อะไร
เนี่ย พวกปลาซิวทั้งหลายมันก็จะเข้าไปในนี้ เข้าไปในนี้
เข้าไปหรือออกมา
เข้าไป
เหรอ
เนี่ย
เข้าแล้วมันออกได้ไหม
ออกไม่ได้ เข้าไปแล้วออกไม่ได้ อยากกินตัวเล็กตัวใหญ่ก็ว่ากันไป เนี่ยมันจะเข้าไปกินนะ
ใครเป็นคนบอก
ภูมิปัญญาเอง
สูตรใครเนี่ย
ไม่ได้ไม่สูตรใคร
สูตรคุณยายทัยเหรอ
ทำเอง
บ้ยสูตรคุณยายทัย
คนเรามีภูมิปัญญาตั้งแต่โบราณนู่น
อืม
เนี่ย
เขาคุณยายทัยกำลังหาปลาซิวอยู่
เนี่ยปลาซิวก็จะเข้า
โทรศัพท์ก็เข้า
ไป
โทรศัพท์เข้าก่อนปลาซิวแล้ว
ผู้ใด